เราอยากจะให้แบบเขาเรียกว่ามีกำลังใจอ่ะ มีกำลังใจกับตัวเองว่าเราเป็นมนุษย์ทุกคนคุณมีศักยภาพที่จะศึกษาเรียนรู้ได้จนความเป็นพุทธะได้เลยนะเว้ยเฮ้ย
อืม
เราอยากได้ผลเราต้องสร้างเหตุเหตุมันคือกรรมใช่ไหมกรรมจะดีไม่ดีจะทำยังไงไม่รู้เราไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมีปัญญาปัญญาจะทำยังไงล่ะก็ต้องมีการศึกษาฝึกฝนเรียนรู้ใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับไปว่าไอการศึกษาเรียนรู้เขาก็เรียกว่าสิกขา
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ที่พูดอยู่บ่อยๆใช่ไหมสิกขาก็มีไตรสิกขา
ครับ อืม
มนุษย์ยังไงมันก็ต้องศึกษาเพื่อให้มันเกิดปัญญา
อืม
อยู่ดีปัญญามันจะ pop up ขึ้นมาเองเป็นไปไม่ได้
ครับ
ศึกษาอะไรอ่ะศึกษาพฤติกรรมที่มันเอื้อต่อการเกิดปัญญา
อืม
การพูดการจาพฤติกรรมชีวิต
ครับ
สภาพจิตใจทำให้ใจมันถึงพร้อมให้มันมีสภาพที่มันจะเรียนรู้ให้เกิดปัญญาได้เขาเรียกว่ากรรมนียะเนาะ
ครับ อืม
ก็คือจิตที่มันเหมาะสมกับการทำงาน
ค่ะ
ครับ
อันนี้
อืม
ถ้าพฤติกรรมดีจิตใจมันโอเคมันก็เอื้อต่อการมีปัญญา
อืม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของไตรสิกขา
อืม
ใช่ไหม
อืม
มนุษย์ก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่มีเคล็ดลับไม่มีทางลัดทำไปเรื่อยใจเรามันก็จะปราณีตไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ อืม
อย่างเงี้ยไปเราไปเจอแล้วก็มีใจที่มันปราณีตขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
มีความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากปราณีตไปเรื่อยๆจนกระทั่งพ้นกรรม
อืม
พ้นการกระทำและผลของการกระทำเนี่ยนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์พยายามบอกที่ถ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเกิดจากที่เราทำเองทั้งหมดเลยถูกไหม
ครับ ใช่
ไม่มีใครโยนมาให้เราไม่ได้เกิดจาก
ครับ
อืม
การขอร้องอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจได้อย่างนี้ถึงจะมีน้ำหน้าไปบอกชาวบ้านเขาได้ว่าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
อืม